อืม ว่านี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นปรับอยู่ว่าสแตล
ไม่ได้ปรับเลยว่าในคนไม่ปรับ
อันนี้นะ ถามสแตลแล้วคุณละเบิ่ง
เราก็เบิ่ง
ปรับอยู่บ่ <laughs> บ่ได้ปรับครับ
ฮะฮะฮะ
แต่ห้อยอัน สีสีเนาะ เออห้อยมาน้อย อ๋อแต่เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นยังสิเพิ่นยังสิแปลง
ได้ยินเลย
อืม
เราแล้วเราทำมาแล้ว ผู้เราลุ่มพุ่นพอชี้ให้
แล้วลูกคือกันเราทั้ง
เห็นแล้วนั่น
น้องมันไม่ได้คือกันนี่
คนลาวเทิงไม่เก่งก็บอก
แต่แค่อันนี้นึง
ฮะ
ว่าแต่แค่ข้าปากกระดิ่งนี่แนวนึงนี่
คนลาวเทิงไม่เก่ง บอกภาษาลาวลุ่มก็เป็นลาวเทิงก็เป็น
ทางเพิ่นก็เป็น
สองภาษาเลยติ
อืม คนลาวบัด
ทาง ลาวลุ่มบ่ได้บ่ได้เก่งเว้าจะเป็นแต่ภาษาเดียว
คือทางสาวแต่ว่านะจักเว่าเนี่ย เรื่องเก่าหัว
อันนี้มันนะ
เอาขี่รถไปฮิโนกันมีแต่เราทั้งหมดป้าทุกคนเป็นกันอย่างหมด มันเลยเขาได้ว่าเลย
ช้ำเวียดเนาะ
เขาจะอายเลยเขาว่านักเรียนเราได้
เขาว่าช้ำเวียด
เขาว่านั่น เอาเลย
ผมเนี่ยมันเนี่ยบ่จัก
ว่าบ่บ่บ่บังไปเลยติ เอาได้แต่พังชื่อบ่พังก็บ่จักความเจ้า
เรารู้ว่าคนเป็นกันมันไม่
คือคนไล่มือแม่ของจักกันเนาะ
จักเลย
ตามไปถึงเรื่องเนี่ยตรงนี้
แม่แม่
ผู้คนกินข้าวกินน้ำที่ว่าไป
อืม
ลายเลยพวกเข้าใจแล้ว
อืม
ผู้คือกัน มีแต่คือกันว่ากินเขา
<laughs>
จะโดย
อังเกิม
หัวดาว
เวียดอังเกิมเนาะ
คือกัน อันเกิดชาวเวีย เดี๋ยวเอาเขา
เบอร์มาเด้เบอร์มาครับไปชาวพุ่นชาวเนื้อพุ่นเบอร์มากินคือกันเนี่ย
โอ้บุญมามันขโมย
ขโมยเบอร์มากินข้าว
มากินเขา
โอ้แต่พอเป็นไม่ได้
ก็อมกินน้ำ
มาอบเอื้อกอบเอื้อกแล้วกินน้ำแต่แต่บุญหลวงพุ่น
เออ
อำอัดขโมยบ่มีเงิน
อืม
เออ
บ่ มันมันมันคล้ายเคียงกันบ่
เอออย่าคายกันเดี๋ยว
อืม มันแบบว่าบางคำเฮาพังได้ก็ได้เนาะบางคำเฮามันบ่คือกันก็มีสินะ แต่ว่าก็
เลยไปทำมาใช้เป็นแนวนึงเนี่ยพวกกินเขา เจ้าว่าเจ้าสั่งแล้ว
อืม
มันเรียกว่าจะโดยเจ้าว่า
แถวบ้านเฮานี่จะโดยงัวเด้อบ่
เออ
กินเขา
กินน้ำเนี่ย
บุรพา
แถวนั้นเจ้าว่ากินเขา
กินเขา
มากินน้ำเนี่ย
กินน้ำก็ไม่ได้
โอ้โอ้เปลือก
เออเหรอ
เดี๋ยวลองไปลองชูแล้วตอนนี้
อ่ะชื่อ
เออ
แต่ชื่อตอนนั้นเดินนากันแล้ว
อ๋อ
เทcho cái mà vô đi chứ
อ๋อ
โอ้เทcho pui cái mới không là thề thì chỉ cái lánh được
เดี๋ยวเนี่ยตัวเออทำ อะไร
tờ cái tay này tờ cái tay này câu ghi chưa xong cần chưa
เนี่ยตัวเออหน้าอะไรเนี่ย
บัดเทตัวนี้ให้สูงแล้วบัดนี้สูงกว่ตอนนี้น่ะ
สูง
Ừ.
เขาเขาไม่ได้ปรับดินเนี่ย
Cái
ตัวอ๋อเนี่ยเก็บปกใหม่น่าจะเรา
Kệ บ่กระแต่ลงของน้องใช่ปะ
เพราะก็ไม่ไม่ได้มา
อันนี้ก็ไม่ได้มา
ลูกชาย
ตายวิ่ง ลูกชายคนคนชายไหน
ผู้ที่บ่ได้มาบ่
สองคนไม่ได้มา
วานนี่ลูกเรามาวานนี่เนาะ
มาเขาก็ให้ทำนี่
พอมีเวียกอยู่บนคนเยา
อ่า
เยาเยาใคร
เนาะ
คนเป็นหมอได้นี่
ฮะ
ไปเป็นมา
อ่ะแม่จับเรา
เอ้า ผมอยู่บ้องอยู่
อยู่เบิ่งซื่อบ่
อยู่บ้องอยู่
เราเป็นหมอที่
เออ
เราเป็นหมอยาว
ขันมาแล้วผมแม่นมาแล้ว เรื่องยาดีนี่ ขอยบอก
จะดียัง
เบื่อ รู้จักบ่ยา
ไม่ได้
ยาดีเบื่อ บ่มี จากนั้นลงห้องมา เขาว่าเขาอยู่เชียงไฮ้เชียงนาเวลาค่ำๆก็ขึ้น เออไปจากเมืองนี่ ยาดีเบื่อ
ไม่ได้ด้วย
ดินเท่านี้
เฮ็ดหยัง
ก็
เอาแพรเอา เอาแล้วเขาต้ม
เออ
กินรสเช้ารสเบื่อ
เออเออ
ดินอยู่ใช้ยาคันเบื่อเห็ด
เป็นมือเฮ็ดนั่นบ่
เอาเอาใส่ผ้าบ่
ฮะ
เอาใส่ผ้าบ่
เที่ยงเนี่ย
เบื่อเห็ดเด้
เออ
แล้วห่อใช้ผ้า
อ่า
เที่ยงเราเนี่ยจอมใจเย่ จอมใจจอม
ต้มเนี่ยพออุ่นๆเขากินรส
เออ
ใจยาจนใจ
เช้ารสเบื่อเห็ด ไม่อยากลงหมอ
บ่ยากเนาะ
บ่ไม่อยาก
เออเย็นกันเนาะ
เราเป็นทหารนี่อยู่ลงอยู่ป่า เบื่อเห็ดจะบ่อยากได้หรอกเดี๋ยวชักยา ชักยามันกูเสามันมันมุยยาดีเบื่อเห็ด
เราบอกอย่าดีจื้อไว้เด้อเบาอันทา
คนเอาดินหมด
แต่ว่าขุดเอาดินดินอยู่ไสก็ได้แล้วว่า มาต้ม
กินจอกเดียวเช้าเลย
อ่าชาวปานไปทิมเลย
ได้ยินแต่ผมว่าวาน ขุดดิน
พังดินบ่
พังกันเนาะเนาะ
พัง
เดี๋ยวจะข้อเนาะ
อ๋อบ่ได้พังอันนี้เขาต้ม
เอาต้มน้ำที่ดินนะ
ใช่ผ้าห่อๆเนาะ
อ่า
ต้ม พอมันอุ่นมาแล้วเราก็กิน ดี
แบบนั้นเนาะ
คนตายแล้วว่าเจ้า
ฮะ
ขัดดีเลยก็มีเขาหมอเลยบ่
อ้าว ว่าเนาะเจ้าไก่เจ้าเจ็บไข้ก็เจ้าจะไปหรอผม มันให้ชักเออเจ้ากินมันถึงตัวเพื่อ
ผัก กระยาเนาะ
แม่น
เจ้ามันหายา เจ้าจะถามว่า เจ็บไข้เจ้าจะว่า
เออ
ยามันยามันยา
เดินมา
ใช่นี่
เจ้าหัวจักบ่กันเขาบอกเจ้าหัวจักว่าอยากดีเจ้ากินเบื่อเห็ดในเบื่อเจ้าจะกินยังเจ้าก็ลงมา เวลาเจ้าไม่มีเงินจะเอายัง ลงมา ผมจะถาม อันนี้แก้ไขฉุกเฉิน ตายฉุกเฉินจะเช่าเบื่อ
ฉุกเฉินเนาะเหตุการณ์ฉุกเฉินเนาะ อ๋อ
คือไฟไหม้บ่น้ำมันลวกนี่ เจ้า ย่างเอามาเป่าเนี่ย
เฮ็ดได้ไหน
น้ำไม่ได้ทอกชื่อ
น้ำปลาแดกสาดเลย
น้ำไม่ได้เขากินนี่ไม่ได้
เอา
เขาเหยียบไผ่เล็กน้อยมาแล่นไปเหยียบจากขี้เถ้านี่ อันนั้นไม่ได้ทอกใส่สบายมันมีโพกมันมีห้อน
อืม แบบนั้นเนาะ
เออยาพื้นเมือง
ไปไปชัว
คนก็ใช้น้ำมันน้ำมันกี่ชุด
โอ้
มันชัก
สำรวจเอาสิเนาะ
<laughs> ช้ำรถเอาใช่ติขนาดขนาดนั้นใส่รถเยอะก็ยังมีเงินซื้อใช่นะบ่
มัน
อ่ะ
โอ้ ผมไม่ว่า
ว่ากันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปหามา มาก็เอาเงินนี่มาเนี่ยเฮ็ดเป่าเจ้าละ
เออ
บัดแพ้ก็ชักเข็มหนึ่งไร
อืม
ถ้าเทบัดมาเป่าเลย เว้นทางราคาเนาะเป่าอะไรล่ะ
เออ
โอ้บลุกบ่ เนาะ เป่าให้ล่ะอยู่แพ้แพ้
ไปไปเว้ยยังไม่ทันแล้วนี่
เออ
ปรับตัวนี้ตอนแรกก็ได้เทเอา
เพิ่ง โอ้ตัวคิดว่ายังพอคิดว่าท่านพ่อได้คิดว่าพ่อได้บ่ ยังอยู่เนาะ
เออพอแล้วแล้วเอา
โอ
ชาย้มาหุ้ยใช้อีกจากหลอกเขาบอก
เอาทรายมาห้อยใส่อีกเนาะ
พอให้มันติด
อืม
ไปโห้ยใช่หรือเปล่า เอาปูนมาย้ายไปเอาชายมาเทใส่ช่องกล้อง
บ่
ปูนช่องช่อง ตัวนี้ช่องช่อง
ตัวนั้นก็บัดเทนี่แหละก็ได้จะได้
เทตัวนี้แล้วก่อนเทตัวนี้ก่อนเลยทางน้อยมานี่
จะได้แปลงมันเนาะตัวนั้นเนาะ จะได้แปลงน้ำหลังน่ะติ
เออตัวนี้ช่างชอบพวกอะไรสิไปพุ่นแน่
โอ้
คอยพุ่นเด้
ฮะ
มาตัวนี้ช่างชอบพวกอะไรไปพุ่นแน่นี่
เออบัดเอาปูก็ให้มันไปสบาย
ทำเสมอ เอาแทกใช่โลก ไม่ยากหรอก
ทางนี้มันลงทางนั้นมันถอยเนาะ
ตักใช้ตักใช้
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบ
โอ้ก็ชาวมวยจักดีกว่าเจ้าชาวมวย ก็เพื่อนน้ำมันไร
โอ้ยดู
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบเพื่อตากะโลได้บ่บ่ได้ติดตากะโลได้บ่ อ่า ถือว่าอยู่ในช่วงทางสร้างเพิ่นกำลังดำเนินเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางสร้างเพิ่นยังก็กำลัง อ่าขุดกระหัวว่าซั่น อันนี้ก็กำลังปรับหน้าดินเทพื้น นี่ กำลัง ทางนี้ก็พู้นเนาะ บุกบุกบุกว่าแต่มื้อนี้อยากลบๆนี่เด้อ อากาศบ่ได้อ่าร้อนพอดีอยู่ ใส่ละหัวแล้วก็ตะนางใส่ได้เนาะแม่เนาะ เอิบโว้ยสดเลยบัด
ถามไปทางนี้ แต่เจ๊ก็โดนพระเลยจะพระโดนพระมันเอาเงินมาไหน
นี่คือ อะไรเลย
นั่งไล่จะรอบางทีก็ไล่
เพราะอย่างเงี้ยเราเพราะใช่ไหมล่ะ
เราง่ายจะน้ำเห็น
อันนี้อะไรเนี่ยจะบอกเขาเยี่ยม
อย่า ก็ล้อเสีย
และพี่น้อง
เดี๋ยวมาเอานี้ด้วย
คือมันจะไปตาเอาเนี่ย
ก็จะเอาน้ำขึ้นคือตา
นะ
เอาน้ำขึ้นคือตา อะไร ต่างคือตัวต่าง
ห้องน้ำแล้วลูกนั่นนั่นเจ้าจะให้น้ำลายจะตัดปักเป็ด เจ้าเงยขึ้น เจ้าบ่ตัดเลย เอาตามน้ำทิพย์
อืม
ติดว่าห้องน้ำเอาห้องน้ำคนคือว่าน้ำลายเลยคนผู้ชม มันตัวหักคือว่าน้ำ เออน้อยได้จะบ่ได้ตัดปักเป็ด
เพราะมันเงย
อืมจะตัดออกเราจะเงยขึ้นให้น้ำลายถ้าเจ้า
อ่าคมมาพี่
อืม
บ่ตัดเจ้าล่างมันบ่ลงมันขามันสู้
อืม
โอ้โลกไปเจอว่ามันจบ
โอ้เจ้าบ่ยกเลยเขาจะ เนาะ
เจ้าผู้มักจบ
โอ้ ช่องสามวันเขาไปห้องน้ำบนเขาทาง
โอ้คนไวเลยเขา
จะมาแปลงนี่เขาเอามาไหนเนาะกูแม่นเขาให้แปลงลาโม่แปลงลาเขาไม่ได้แปลงเลย
เงินก็จะเลยเป็นล้าน
เขาทำก่อนให้เขาแปลงห้องน้ำเลยเขาถาม มันใจเขาล่างดินห้องน้ำเจ้าเนาะมันยังปูองลงอยู่
เออ
จะเข้าเชิงยางใส่ปุ๊บยกปุ๊บ บ่มียังบ่มีเจียอนามัยเลยฮะ พ้นจะไปแปลงท่อระบายมันพุ่น ชุบชุบไอ้มันตีงเลยจะเบิ้งรถมันยังอัดหูมัน โอ้ยเดี๋ยวก็เอาเงินสบายเลยไม่ได้มือ
บ่ได้เมื่อย
ชุบมันจะถอดออก จะมาไปไปซื้อทอระบายตัวไม้เอาตัวตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวจะมาเอาก็ได้หน่อยแบบนี้อย่าไป เล่งมันอัดหูมันแล้ว
เรียบร้อยดิ
มันหุ้ยลมออกอีก จะท้ายก็ท้ายผู้ใดแล้ว
เออเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่ากันไปว่าซั่นครับ ปรับหน้าดินก่อนว่าซั่นช่วงแลงๆเลยจึงจะได้ อ่าเทเนาะปัดตัวนี้แรกก็แม่น มาขุดตัวนี้ต่อแม่นบ่ช่าง
ฮะ
ปัดตัวนี้แรกก็แม่นมาขุดตัวนี้บ่
เออขุดแล้วนี่ขุดตัวนั้นก่อนจะขุดตัวนั้นก่อนจะขุดตัวนี้
เออ เนาะ
มาพี่นี่แหละเจ้าก็ยังอยู่หรอก ผมไปถอยรถเลย
เออ อืม
ทำนี่ก็ ขุดตัวนี้เองมาเนี่ย
เออ
เอาคอยเห็นไปนี่แล้วสองคน
ก็เฮ็ดไปก็เฮ็ดไปแล้วเนาะ
อืม คนเข้าแล้ว
คน
ที่วัยรุ่นเขาเลยเขาเทเลย
รุ่นบ่
เอาวัยรุ่นแล้วผม
วัยรุ่นเดี๋ยวเทไว้ไว้แน่ทันใจเด้
โอ้ยอายุ
วัยรุ่น
ได้แล้วบ่คนหนึ่งฮอดแล้วบ่สี่สิบยันบ่ทันฮอดจากพวกนั้น
ใคร จับแล้ว
บ่ฮอดน้องชายเมียเขาก็บ่ฮอด ประมาณสามสิบปลายปี
อืม
จับจับแล้วอยู่แต่คอยแต่เห็นยกพ่อเขาเอาแม่เขา
ยังวัยรุ่นอยู่เนาะ
บ่เฮ็ดไปใช้ก็เอาอยู่บ้าน
เอาในบ้านคอยแม่ปกติ อือ โอ้พุ่น มันดีนี่จะพลักมัน ใช้ก็เห็นอะไร อยู่ในชิโน่
เอาบ่เฮ็ดเลย บ่ว่าในช่วงนี้ขี่รถที่
ว้าย
ว้าวว้าวเมื่อวาน ว้าวแต่ข้าว่าเจ้าไรอายุ อายุเจ้าจักปีขอจักปีประมาณที่
อืม
ว่าคือเจ้าให้มวยพลัง จะว่าเขาไม่ไปประเทศสหรัฐอเมริกาเอาจะไปให้คอยเพิ่งในโทรทัศน์ผมให้เจ้า
อืม
ว่ากันไป
ประเทศไทยคอยห้ามหมดโอ้ยแต่ไม่ได้ไปประเทศไทย เออ ปีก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 
นี่นี่
นี่แหละพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องเนาะแต่ละมื้อก็พาทาง เอฟ ซี บ่บุญเข้ามา อ่าที่เฮือนสาวแต๋วเพิ่นแน่ว่าซั่น
ปั๊บมันยังแน่บ่ซ่า
เออเอาดินทรายเข้ามาเลย
แล้วก็ดินทรายเข้ามา
อืม
เออ
ว่านี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นปรับอยู่บ่ซะสาวแต๋ว
ไม่ได้ปรับเลยว่าในคนไม่ได้ปรับ
อันนี้นะ ถามสาวแต๋วแล้วคุณรับเบิ่ง
เราก็เบิ่ง
ปรับอยู่บ่ <laughs> บ่ได้ปรับครับ
แฮะแฮะแฮะ จบเลย
แต่ห้อยอัน สีสีเนาะ
ไม่มาหน่อย
เออห้อยมาน้อย อ๋อเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นยังสิเพิ่นยังสิแปลงอีกอยู่เนาะ สิปรับอีกให้มันสม่ำเสมอกัน
ไปเห็นงานบอลถึงม่วนไปจนรับ
เติมเติมได้พี่น้องนะเพื่อเพิ่นปรับหน้าดิน ได้ให้มันฮอดระดับ
ไฟแก่ตันให้
เพิ่นจังสิได้เทบัด
ไว้อยากเมืองอยู่บ่ได้
วานนี่ค่ำบ่ใช่แต่เพิ่น นี่ ค่ำแต่บ่ บ่ค่ำบ่ได้ เออ เห็นว่าเพิ่นเห็นว่าเพิ่นปรับก็สิเห็นขี้ดินกองน้ำมันดอกเนาะ คนน้อยก็อยากซอยนะคนน้อยก็ได้เนาะ บึ้นบึ้นบึ้น วางเลยล่มเลย
เออ
อืม อืม โอ้ ตีนเทิงเลยยันไปเองได้เลยเนาะไปเนาะ สบายบัด พูดพูดไปทั้งแม่เจ้าพูดไป ห้องน้ำเพิ่นเป็นพี่น้องเนาะ เป็น ห้องอาบกับอันนั่นอันเดียวกันแต่ว่าอันท่อน้อยๆนี่เพิ่นสิเฮ็ดหยังก็จะเติม นี่นี่
อันนี้
เพิ่นสิเฮ็ดบ่อนล้างมือบ่ล้างไปได้นะ
น้ำซุป
โอ้ เออเนาะ มันโทบนน้ำบนน้ำซึมลง ม่วนเซย อ่า